นะครับมาดู ที่วางไข่นะครับ ว่ามันถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดดูนะก่อนนะครับ นะครับ เปิดดูนะครับ โอเคเลยครับเห็นเม็ดสีส้มเข้มๆนะครับเข้มๆนะครับ ประมาณอีกห้าวันนะครับเดี๋ยวค่อยมาตักนะครับ โอเคเลยครับเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงกลางคืนเดี๋ยวผมจะไปถ่ายน้ำ อีกบ่อหนึ่งนะครับนี่ครับ นะครับที่ว่า ตัวเท่ากับนิ้วก้อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม จะไปเดินไปถ่ายน้ำก่อนนะครับ ว่ามันโตถึงไหนแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดน้ำนะครับ เปิดนะเห็น น้ำออกเขียวๆนะครับ นะขี้มันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแก้เชือกแป๊บหนึ่งนะครับ จะให้ดูบ่อเดียวนะครับ หลังจากแก้เรียบร้อยนะครับ เสนอมาดูนะครับ นะครับผมเปิดก๊อกน้ำล้างด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตะกร้าออกแป๊บหนึ่ง นะครับ อ่าเชือกฟางดำหมดเลยครับผมจะไม่ทำอะไรนะครับ ผมก็ปล่อยทิ้งไว้นี่นะครับแค่เติมน้ำแล้วก็ แล้วก็ถ่ายน้ำออกนะครับ อันนี้อันนี้ช่องระบายนะครับอันนี้ผมทำตะแกรงไว้นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ เวลาเปิดน้ำน้ำมันจะหมุนนะครับอ่ะมาดูปลาไหลนะครับ นี่ครับ อ่าโอเคเลยครับ นะรู้สึกว่าเงาวับเลยนะครับ นี่ครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับโทรศัพท์อาจจะกระตุกนิดหนึ่งนะครับ นะครับ โอเคเลยครับเมื่อก่อนในชุดเมื่อก่อนนะผมใส่ไม้ไผ่มาเลยมันมันไม่เหมือนเชือกฟางเชือกฟางง่ายกว่านะครับ แล้วก็วางได้เลยครับง่ายกว่าครับแบบนี้แหละง่ายที่สุดนะครับ นะครับ นะโอเคเลยครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเนี่ย บ่อบ่อเนี่ยรู้สึกว่าเล็กนะครับ พอบ่อที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็ร้อยนะครับ นะความกว้างร้อยเมตรนะครับเออนั่นแหละร้อยเซน นะครับ เยอะแยะเลยครับ นะมีบางตัวก็ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับตัวละขีดกว่าก็มีนะครับ นะ โอเคเลยครับ มาดูน้ำมันนะเนี่ย น้ำจะออกคล้ำคล้ำเขียวเขียวนะครับเนี่ยนะล้างไปเรื่อยๆนะครับ นะครับแต่ไอ้ก๊อกน้ำเนี่ยผมขยับได้นะครับหมุนซ้ายขวาได้นะครับ นะครับมันจะเอียงไปอีกข้างหนึ่งครับมันจะได้ล้างหมุนวนไป นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอเคนะนะครับ ตัวชุดนี้กินอาหารนะครับอาหารเม็ดนะครับชุดนี้ครับ นะครับ มีบางตัวนะครับมีเจ้าอ้วนป้อมๆนะครับประมาณขีดกว่านะครับ ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวกเดี๋ยวเดี๋ยวแวกปลาไหลให้น้ำไหล นะครับ นะครับเดี๋ยวแวกนะครับนะครับจะให้น้ำไหลคล่องนะครับน้ำเริ่มใสแล้วนะครับ นะ พอตรงกลางอาจจะสโลปนิดหนึ่งนะครับ อ่าเนี่ยครับ เนี่ยมีบางตัวเนี่ยเนี่ยบางตัวเนี่ยวางไข่เนี่ยเนี่ยเนี่ยท้อง ท้องเป่งนะครับนะถอยหลังไปแล้วครับ นะตัวละขีดกว่านะครับ นะโอเคเลยครับ มันได้น้ำใหม่เลยครับมันครับ นี่ครับ อ่ะเนี่ยดูดูเดี๋ยวดูน้ำอีกข้างนะครับ อ่ะน้ำใสแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขอปิดบอลวาล์วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ นะแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ